สวัสดีค่ะ วันนี้LippyLก็จะมารีวิวไข่โพนี่นะคะ แต่มีเจ้าสไปอยู่ด้านในนะคะ ซึ่งเจ้าสไปนั่นคือมังกรนั่นเอง ส่วนตัวนี้ที่เป็นสุนัขนะคะ มันจะอยู่ในภาคของ Equestria Girls ค่ะ นี่จริงๆไข่โพนี่นี่ ทุกคนมักจะเห็นแบบที่ว่ามันจะมีตุ๊กตาโพนี่อยู่ด้านในค่ะ เป็นโพนี่ตัวจิ๋วเหมือนแบบนี้ อันนี้ตกแต่งแล้ว นี่ค่ะ เหมือนกับว่าก็จะมีโพนี่อยู่ด้านในค่ะ อันนี้คือแบบที่เห็นกันบ่อย แต่ว่าเจ้าสไปนี่มันหาไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เราไปเจอมาหลงๆ โอเคเดี๋ยวมาดูกันดีกว่า เป็นของก๊อปนะ เนื้อยามันก็ จะไม่ดีเท่าของแท้ ด้านในมันจะโปร่งเลยเนี่ย มันบีบลุ่มลงไปเลย แล้วก็อีกอย่างนะตามันจะเป็นแบบถ้าเราไปแตกมากมันจะหลุดด้วย อันนี้เราซื้อมาฟอง 20 บาทนะ ซื้อมา2ฟอง มันจะมี2แบบ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่เป็นมังกรนะคะ คืออยู่ในภาค My Little Pony นั่นเอง นี่คอก็จะหมุนได้ มันทำเหมือนของแท้มากเลย มีโบพวกนี้ด้วย นี่ไส้ก็เป็นประมาณนี้ นี่ด้านหลัง แล้วก็มันก็จะมีสติกเกอร์นะคะ มาให้เราตกแต่งไข่นั่นเอง นี่ค่ะที่เราตกแต่งแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ โอเค นี่นะคะจะสไปซ์ ตัวต่อไปก็จะเป็นสไปซ์แบบที่เป็นสุนัขอยู่ในภาค Equestria Girls นะคะ นี่ก็จะมีสติกเกอร์มาให้เหมือนกัน สติกเกอร์นี่ก็จะเหมือนกันทุกกล่องเลยนะคะ โอเค มาดูเจ้าสไปซ์กัน นี่ก็คือสุนัขสไปซ์นะคะ ที่อยู่ในภาค Equestria Girls นั่นเอง นี่ค่ะ คอก็จะหมุนได้นะคะ แต่ว่าเนี่ยยาด้านในมันจะแบบมันเนื้อมันไม่เต็มอะของแท้เนื้อมันจะแข็งมาเลย อันนี้คือบีบแล้ว มันยุ่ยลงไป โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูโพนี่ดีกว่านะคะ ว่าไข่โพนี่นี่เป็นยังไงกันบ้าง ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ โอเคเอาไปให้ดู นี่นะคะ ก็จะเป็นเจ้าโพนี่นะคะ ตัวนี้เป็นฟลัตเตอร์ชายนะคะ ที่หางสีชมพูด้วยนี่เหมือนเลย ผมสีส้มเนี่ย โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ นี่ก็จะไป สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้เราเลยนะ ขอบคุณมากนะ